ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SUMBUEY นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องเมโลมอน wishlist ที่สรุปมันก็ยังไม่มานะ เพราะว่ารอบนี้มันมีคำตอบออกมาจาก Discord จริงๆละ ก็มันฟังดูเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมที่ว่าคราวที่แล้ว Discord เขาก็ออกมาบอกว่ามันจะมาทีนี้ สรุปทีมงานเขาออกมาแจ้งว่าไอ้คนที่บอกนั้นอ่ะไม่ใช่ทีมงานนะประเด็นมันคือไอ้คนนั้นกลายเป็นแบบว่าคนที่ไม่ใช่ทีมงานแล้วก็มาแจ้งอะไรข้อมูลผิดๆอ่ะแล้วสรุปคือข้อความนั้นอ่ะใน Discord อ่ะลองย้อนไปดูก็คือถูกลบไปแล้วนะครับล่าสุดก็คือไม่มีแล้ว นะ <laughs> ไอ้คนที่มาแจ้งแบบผิดๆอ่ะแล้วคือชื่อเขาอ่ะแบบเป็นชื่อสีแดงอ่ะแล้วใครก็เข้าใจว่าเขาเป็นทีมงานเป็นอะไรแบบนี้ไงประเด็นนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับว่าเขา แจ้งไว้ว่ายังไงบ้างนะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องของเรานะมีระบบ member นะครับใครที่อยากสนับสนุนผมนะก็สามารถสมัครเป็น member ได้นะครับก็มีชื่อสีเขียวเท่ๆด้วยนะครับ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% rate ถูกที่สุดในไทยนะครับแอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาที่ผมอัดไว้นะผมคิดว่าเดี๋ยวผมมาสรุปตรงเนี้ยสั้นๆจะได้แบบไม่ต้องไปฟังยาวนะสำหรับใครขี้เกียจฟังยาวนะก็คือไอ้เมโลมอนที่มันไม่ได้มา week เนี้ยก็เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยไอ้คนที่เคยแจ้งว่ามันจะมา week เนี้ยใน Discord อะสรุปไอ้คนนั้นไม่ใช่ทีมงานแล้วคนนั้นเนี่ยมีตำแหน่งเป็นเหมือนกับไกด์อะไรใน Discord อะซึ่งเขาก็มียศด้วยไงก็เลยทำให้คนอื่นอะเข้าใจผิดกันว่าเขาเป็นทีมงานอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไอ้คนที่เป็นไกด์นั้นน่ะไม่รู้ตารางอะไรแบบนี้เลยนะแล้วก็ เรื่องเมโลมอน wishlist เนี่ยสรุปจะมาอยู่ไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาจะให้คำตอบอีกทีนึงหมายถึงว่าจริงๆมันน่าจะมีแหละแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแล้วก็ทีเนี้ยไอ้เมโลมอน wishlist อ่ะที่มันเคยมีตารางที่ค่อนข้าง เรียกว่าอะไรนะ fix เหมือนกับจีนคือจีนไต้หวัน เกาหลีเนี่ยเมโลมอนมันจะมาแบบ สัปดาห์ที่5ไอ้เครื่องบินกระดาษสัปดาห์ที่5เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าสำหรับเซิร์ฟ SEA กับ global เนี่ยเขาบอกว่าจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนเลย จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวรอเขาบอกอีกทีนึงแบบนี้ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องการลงดันแบบข้ามเซิร์ฟนะครับหลังจากมีคนร้องเรียนกันไปเยอะนะว่าแบบหาตี้ยากอะไรแบบเนี้ยเขาก็เตรียมที่จะมีแบบการลงดันข้ามเซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบอื่นๆที่ไม่ใช่แบบแค่ แดนมิติลึกลับอะไรแบบนั้นนะก็จะมีพวกมังกรพวกท้าทายอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวก็รอติดตามนะครับว่าเขาจะ สามารถลงแบบข้าม cross server เนี่ยกับคอนเทนต์ไหนได้บ้างนะครับก็รอติดตามดูแต่ว่าที่แน่ๆมันจะไม่ใช่แค่แดนละมิติละนะครับก็จะสามารถลงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนใครอยากฟังฉบับเต็มก็ ฟังต่อไปได้เลยนะก็เดี๋ยวผมจะพูดฉบับเต็มหลังจากนี้แหละ โอเคครับ ทุกคนก็มีการแจ้งประกาศจากทีมงานแบบ อันนี้เป็นทีมงานของจริงนะ ซึ่ง ในเนื้อหานะเขาก็บอกว่าไอ้คราวที่แล้วที่เราไปเข้าใจกันผิดอ่ะนั่นไม่ใช่ทีมงานเขานะ แต่ว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นไกด์หรือเป็นอะไรไม่รู้ ซึ่งผมก็งงนะ เพราะว่าเขาก็มียศเขาสามารถประกาศในช่อง announcement ของ Discord ได้เลยนะครับ Discord แล้วก็ทำให้ผมนะรวมถึงหลายๆคนอ่ะเข้าใจผิดว่า คนคนนั้นเนี่ยเขาเป็นแอดมินเป็นอะไรแบบนี้นะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาแปลข้อความกันนะ เขาก็บอกว่าหลังจากนี้นะครับเขาจะมีการปรับปรุงและสื่อสารเกี่ยวกับอัปเดตเนี่ยให้ดีขึ้น แต่ว่าแน่นอนนะครับ เราจะไม่ได้roadmap แบบ 3 เดือนแบบอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีการอัปเดต ล่วงหน้านะ เขาคิดว่าจะมีการอัปเดตล่วงหน้าแบบ 1 หรือ 2 สัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับ แบบเป็นเหมือน patch note เป็นอะไรให้เรารู้ว่าจะมีอะไรเข้ามา แล้วก็สำหรับเรื่องกิจเครื่องบินกระดาษแล้วก็wishlist นะครับ ตามที่เขาเขียนนะก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากที่มีการกระจายข้อมูลที่ผิดๆออกไปนะครับทำให้ปัญหาสำหรับผู้เล่นเนี่ยที่เข้าใจเรื่องไทม์ไลน์ผิดพลาดเนี่ยมันเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่กระจายเรื่องไทม์ไลน์ของกิจกรรมแบบนี้เนาะซึ่งต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยอ้างอิงมาจากเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟจีนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ย <laughs> เขาก็ได้แจ้งออกมาว่าในเรื่องของ wishlist อะไรแบบนี้นะครับ ยังไม่มีทีมงานคนไหนนะ ก็คือออกมาประกาศหรือแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลยนะ มันเป็นเพียงความเข้าใจผิดนะครับ ของผู้เล่นกันเองนะ ก็อยากให้จำไว้ว่า <laughs> นั่นแหละไอคนที่เคยมาลงข่าวว่า wishlist เนี่ยมันจะมาในอาทิตย์ต่อไปอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ทีมงานเขาบอกอย่างเงี้ยคนนั้นไม่ใช่ทีมงานเขาไม่ทราบตารางเวลาของเกม ไม่ทราบตารางแบบอะไรเลยนะ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็เข้าใจปัญหาแล้ว แล้วก็จะส่งเรื่องนี้ให้กับ dev ให้กับนักพัฒนาเนี่ย เพื่อจะมีคำตอบให้กับเราอย่างเร็วที่สุดนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าอย่าคาดหวังนะว่าตารางกิจกรรมอ่ะ ของเซิร์ฟ global กับเซิร์ฟ SEA เนี่ยจะตรงกับเซิร์ฟจีนเกาหลีหรือไต้หวันอะไรแบบนี้นะครับ ทำไมวะทำไมไม่ทำให้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าทำให้เหมือนกันมันก็ดีนะ อันนี้ไม่รู้มันดูแบบงงๆอะไรแปลกๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเพราะอะไรนะครับ แล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องไอ้เมโลมอน wishlist นะครับ บอกว่าเข้าใจดีนะว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยได้พยายามดองนั่นแหละนะครับทรัพยากรนี้กันอยู่ แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าได้รับผลกระทบ ซึ่งก็จริงนะ เพราะว่าตามไทม์ไลน์มันก็เราก็อ้างอิงจากจีนเกาหลีไต้หวันเนี่ยมัน3เซิร์ฟเนี่ยมันเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นเซิร์ฟ global เป็นเซิร์ฟ SEA เนี่ยมันดันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เออ มันเป็นซะแบบนั้นอ่ะ เรื่อง wishlist เนี่ยจบไปแล้วนะ ก็ต้องสรุปก็คือยังไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องรอคอยคำตอบว่าเขาจะเอามาเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ยังแบบยังไม่ชัวร์นะว่าจะมาเมื่อไหร่หรืออย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ ก็รอฟังคำตอบนะ พวกเราก็คงอาจจะต้องเก็บดองกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาเขาบอกระบบการเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ ก็สำหรับใครหลายคนนะ ตอนนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ ก็แบบบางเซิร์ฟมันเหงาๆอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเขาได้รับคำร้องแล้วล่ะว่านอกเหนือจากระบบมิติแดนลับใช่ไหมไอ โหมดอื่นๆนะมันเล่นแบบข้ามเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะทำให้ผู้เล่นเนี่ยบางทีมันไม่เพียงพอโดยเฉพาะแท้งอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีการปัญหาที่ลงดันอะไรไม่พอนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าน่าจะเปิดนะ น่าจะเปิดให้ใช้เนี่ยแหละนะครับสำหรับกับโหมดอื่นๆ อย่างพวกท้าทายอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าทีเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดในรูปแบบไหน เดี๋ยวก็รอฟังคำตอบอีกทีนึง แต่ว่าน่าจะมีการลงดันแบบข้ามเซิร์ฟเวอร์กันมากขึ้นนอกเหนือจากมิติแดนลับแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีท้าทายมีมังกรมีอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็มีการเอามาแจ้งข่าวประมาณนี้นะทุกคน เรื่องเมโลมอน wishlist นะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ ผมขอฝากร้านจอห์นชาวไร่ รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% rate ถูกที่สุดในไทยนะครับ แอดมินตอบไวเติมไวตามไปโดนกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมใส่โค้ด SUMB จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะครับ